ลงขาสุดๆนะครับ อันนี้จะเป็นมุมแบบว่า ก็จะมีมุมแบบ drinking แบบบุฟเฟ่ดูแลดูแลตัวเองอะไรจะเป็นแบบยืน ยืนยก ยืนยั้ง พี่น้อง เป็นยืนยกยืนอะไร อันนี้ก็เป็น เนี่ย มันยืนมันยังอะไรนะอันนี้ก็ประชุมสคริปต์ประชุมสคริปต์ประชุมยังไป อันนี้เป็นมุมอาหารบุฟเฟ่นะครับ เป็นอาหารบุฟเฟ่อาหารบุฟเฟ่ตรงนี้เลย คือจะมี เอฟ ซี บางคนเขาก็จะเข้ามาให้ให้แบบว่า ของขวัญก็ ว้าว เปิดได้เหรอ เออบุฟเฟ่สำหรับแขกมือนคือแบบดูแลเจ้าของเลยพี่น้องอยากกินยังกระตักกิน อยาก อันนี้คือของทางบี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 เพื่อนเฮเลยพี่น้องคือข่อยสั่งแบบเพื่อนเฮทุกอย่างเลย คือสถานที่นี้คือไม่ต้องทำอะไรนอกจากสั่งและสั่งสั่งสั่งอยากได้อะไรคือมีหมดทุกอย่างแม่นบ่ครับอุ้ยดีครับ อันนี้ไม่ใช่งานแต่งนะ คือสิบได้แต่งอีกแล้วพี่น้องซาเนี่ยคือสิบแต่งแล้วล่ะพ่อแล้วยวงสี่ล่ะหากงานมันเกิดงานยังกะจิจ่าอยู่แต่ว่างานแต่งคือสิบได้แต่งกับไผแล้วล่ะพี่น้องพ่อแล้ว อันนี้งานอะไรนี่งานวันเกิดอืมงานวันเกิดเนาะเครื่องเสียงเวทีก็นี่กำลังนั่นก็จะมีแขกแบรนด์ต่างๆนะครับ ผมแบรนด์คือกระสมเพื่อนพี่น้องว่าแต่แต่ละแบรนด์นี่ห้าร้อยล้านพันล้านพันล้านกับมาที่พี่น้องแขกที่จัดไอ้เพื่อนนี่คือก็เลยต้องเอาสมนาสมตาเพื่ออันนี้เป็นตู้โต๊ะวางของขวัญมันบ่นี่ไอ้โต๊ะวางของขวัญคือสปอนเซอร์ผู้มีพระคุณต่อต่อผมน้ำที่ผมเชื่อมากอะค่ะกสิเป็นระดับแบบว่าห้าร้อยล้านพันล้าน เพิ่นก็ต้องสมหน้าสมตาเพิ่นแน่เพิ่นก็อุปการะคุณเฮาเปิดค่ายมาเพิ่นก็ซอยเหลือเฮาสปอนซอกสปอนเซอร์อ่าอันนี้ตัวว่างของขวัญนั่นนี่ตัวว่างของขวัญแต่ว่าเค้กข้างในคือเวอร์สุดๆไม่ต้องกลัวฝนตกนะเพราะเราอันนี้คือมันสูดปิดเปิดได้ขาเป็นขาเป็นบ่มีฝนมันบอกเขาอยากเปิดเขาก็จะเปิดออกลื่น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 ไปเลยเขาก็จะเปิดออกได้เลย ก็พรุ่งนี้ผมก็มันมันมันคือผมผมลากยาวกลุ่มปิดมาอยู่แล้วเนาะคือลากยาวกลุ่มปิดโตเกียวมิวสิกสตรีมมิ่งอยู่แล้ว เพราะว่าผมผมหนังขายตั๋วมาแต่โดดแล้วคือใครที่ซื้อรอบ อี พี สิบสิบหกมันก็ได้เข้าอยู่แล้วเนาะเพราะว่าคือคอนเสิร์ตอันนี้มันเป็นรอบแถมมือนี่คือเบิงเบิงแถมครับพี่น้องบ่ได้คิดตังค์เพิ่มเพราะว่าอันนี้คือเป็นเป็นงาน privacy เฉพาะ เอฟ ซี เนาะเฉพาะ เอฟ ซี ชาวโตเกียวโดยตรงเลยนะครับเฉพาะ เอฟ ซี ของโตเกียวมิวสิกโดยตรงเลย อันนี้จ่ายอยู่ขอนแก่น คือ เอฟ ซี คนไหนที่แบบว่าอยากเอาของขวัญมาให้ก็มาได้นะครับ ใต้ตาฟูขึ้นเด้อนั่นฟูขึ้นครับ เพราะว่าเราไปที่กรบินคลินิก ฟูขึ้นจริงๆ อันนี้คือยอมรับเลย อันนี้ขออนุญาตปักหมุดให้นิดนึงนะครับสำหรับคนที่อยากซื้อตั๋วดูพรุ่งนี้แต่คนที่ซื้อแล้วตั้งแต่อาทิตย์ก่อนก็คือไม่ต้องซื้ออีกดูฟรีไปเลย อันนี้คุณแม่แบบทำซุ้มถ่ายรูป happy birthday อีกซุ้มหนึ่งตรงนี้นะครับอันนี้อำเภอเมืองขอนแก่นใกล้สนามบินบินง่ายใครอยากมาก็มาเด้อคือไม่ได้ชวนแบบโพสต์แบบว่าสาธารณะแต่แค่อยากมาแป๊บๆดูน่ะมาได้เพราะพื้นที่มันรองรับไม่เกินกี่คนนะพี่อยู่เนี่ยไม่เกินกี่คนเต็ม
สองร้อย
สองร้อยก็เต็มแล้วเนาะแต่ว่าถ้า เอฟ ซี จ้าเอมา กะไห่มากคือเกาหลาแต่ว่าก็อาจจะแบบดูแลเจ้าของอีอย่างอย่างสี่แม่เพราะว่า
มีห้องพักมีรีสอร์ทให้พัก
ใช่ไหมห้องพักก็เต็มไปเต็มไปหมดแล้วเนาะมีทั้งหมดเลยเนาะ
ใช่ค่ะยี่สิบห้องคืนละสี่ร้อยเก้าสิบบาทค่ะ
ยี่สิบ นั่น
รีสอร์ท
เมาแล้วกับ
เมาแล้วกับพักเลยจ้าแม่จ้า
กะซีแล้วก็สิบโลดเพราะต้องขี่ไปดอกเนาะ ขันเมาหรอกนอนอยู่นี่ซีแล้วก็สี่พันเคี่ยวไปเนี่ยหาพันเป็นหมื่นติดคุกพร้อม
เบิร์ดทีบจ้า
ติดคุกด้วยใครใครซื้อบัตรอยู่แล้วที่ อี พี อี พี สิบ สิบหกเนาะก็ได้ดูบรรยากาศงานพรุ่งนี้ตลอดทั้งคืนเลยมีวงดนตรีมาแล้วก็เบสคำสิงก็ได้ยินข่าวว่าจะมาอยู่เออดารงดาร่ากับทรงคลิปตัวอย่างคือดาพี่ๆในวงการก็เชิญเยอะอยู่แล้วแต่แล้วแต่ใครจะมาไม่มาก็ก็ไม่ได้นั้นแต่ว่าคนที่ book มาก็ประมาณห้าสิบคนที่เป็นอ่าสปอนเซอร์แล้วก็พี่ๆในวงการอะไรอย่างนี้เนาะแบบเดี๋ยวดูกันบางคนไม่ได้มาก็จะส่งคลิปมามีพี่ๆดาราส่งคลิปมาเยอะอยู่พี่ๆดาราพี่ๆแบบแก๊งแบบอะไรเงี้ยอู้เค้ก What happened about cake พอดีของบอนี่มีเค้กใครจะถ่ายรูปก็มาได้นะครับ
ร้านนุ่นมาไหมคะ
นานุ่นมาฮะนานุ่นฉันนี่นานุ่นคำนงคำแนมอะไรก็มาหมดเดอะแก๊งขอนแก่นเซลงเซเลบขอนแก่นกับมาอุ้ยสัมซุ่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 มบ่เงินแต่นี่แม่
หยุดบ่
เงินครับ
สองมือนี้แม่ลงทุน
ป๊าดแม่
สอนค่ะ
สุดๆเลยแม่เห็นบ่อันนี้เปิดได้เด้อคันดึกมากแล้วหูสึกพื้นค่าอยู่กับเขาสิเปิดให้ร่มเข่าพี่น้องอันนี้ก็จะเป็นแบบยืนยืนทานยืนอะไรได้แบบอันนี้มุมอันนี้มุมบาร์จิแม่อันนี้มุมบาร์ใช่ไหม
ค็อกเทลค็อกเทล drink
เขาเทลดิ้ง
ค็อกเทล drink มีหลากหลาย
มุม มุมที่หลายๆคนชอบ
ใช่ค่ะ drink แล้วก็ dance ค่ะ ถ้า drink แล้วไม่
พรุ่งนี้พรุ่งนี้เป็นแนวแบบวันหมอลำเป็นแนวแบบติงปาร์ตี้ night party ดนตรีแบบหมอลำฟังเสมอแล้วเบียร์แต่แขกแขกกับพี่แต่แขกกับพี่แต่แบบ
เปลี่ยนแนวค่ะ
เนาะ
แดนค่ะเป็นงานเบาๆ
อันนี้เป็นบาร์บาร์แบบดูแลใครอยากมากินเบียร์กินจิบเบาๆผ่อนคลายดนตรีกับมาหมองนี่พี่น้องอันนี้เป็นตัวทางเข้าเป็นทางเข้ารถที่จอดรถเยอะนะบีบีอืมบีบีเรือการ์เด้นบีบีการ์เด้นพี่น้องใครที่จะใครอยากชมบรรยากาศพวกนี้ก็สามารถจิ้มลิงก์ได้เลยนะครับผมให้กำลังใจทีมงานตัวได้ยินข่าวว่าเด็กๆโตเกียวมิวสิกมีโชว์เซอร์ไพรส์บอสก็คือบอบอกบอสพะนะอืมไม่บอกบอสเขาจะมาโชว์กันเองเขาจะมาเดิน finale อะไรของเขาแล้วเขาก็จะแต่งตัวกันมาเป็นของขวัญจากทีมงานโตเกียวมิวสิกนักร้องนักแสดงอะไรแบบนี้เขาก็จะมาแบบว่าคือไม่รู้ว่าพรุ่งนี้จะเกิดอะไรขึ้นเพราะเขาได้ยินข่าวว่าเซอร์ไพรส์เยอะมากเซอร์ไพรส์หลายแห้งพี่น้อง เซอร์ไพรส์เยอะจริงๆ ที่ที่ที่เฮ็ดออกมาแบบเนี้ยเพราะว่าฮะอย่างที่บอกว่าลูกค้า ผมก็คือเราทำค่ายเพลงเนาะแต่ละคนที่มาที่เราเชิญมาก็เพิ่นก็มีอุปการะคุณต่อเฮาและก็ มีพระคุณต่อเฮาและมีตาแขกไปบ้าน ก็มีก็มีคนเขาเมียนอยู่บ้านเฮ็ดดูแลเกินไปอย่างสิแต่ว่าผมผมมองว่าการที่ผมจะทำให้ เอฟ ซี ดูหนึ่งแหละ เอฟ ซี เขาเข้ามาดูเราบาทละยี่สิบเก้าบาทเนาะ เอาหวดแล้วแม่หวดแล้วหวดแล้ว เปิดแล้วเห็นไหมพี่น้องเปิดแล้วฝนไม่ต้องกลัว ฝนไม่ต้องกลัวเพราะเรามีหวดแล้วเห็นไหม ครบวงจร เนี่ยจากหันนะมันก็จะหวดเปิดได้ด้วยเห็นไหม บรรยากาศหวดเปิดได้ แบรนด์แต่ละแบรนด์แบรนด์สินค้าที่บรรจางเฮาแบรนด์ระดับพันล้านเมื่อเพิ่นกสิมาเพิ่นกสิโตแทนเพิ่นมากกสิคือจังได๋เขาก็ต้องเฮ็ดเต็มที่อ่ะพี่น้องเห็นไหมดอกดอกไม้แม่เราก็จัดแบบบักคักเลยดิ ดอกไม้ก็จัดแบบบักคักเลยดิธีมสีแดงไงพวกเนี้ย ธีมสีแดงคือมันเป็นงานภายในนะ เอฟ ซี คือ บ่ได้เชิญชวนแบบว่ามาแบบเปิดประเทศไทยอย่างพี่น้องคือมาเฉพาะส่วนที่แบบว่าอันนี้นะเออเฮ็ดงานน้ำน้ำกันสินะคันส่วนเบิดก็คือสิต้องเปิดสนาม สนามกีฬาแล้วสินะก็เลยว่าเออ ให้พี่น้องเบิ่งรับชมออนไลน์ก็ได้ดอกสินะพี่น้องเนาะ Happy birthday สิบสองมิยอสินะเออ เก้าอี้มากไปจะนั่งกับมานั่งผู้เฒ่าผู้แก่ก็นั่งได้ใจเย็นๆนั่งได้ อืมนั่งไป มุมนี้ก็เดี๋ยวเครื่องเสียงวิธีมาพรุ่งนี้ ใครที่อยากชมบรรยากาศนะครับแล้วก็ให้กำลังใจหนึ่งกำลังใจไม่ต้องให้ไม่ต้องให้ของขวัญผมหลายเดี๋ยวพี่น้องของขวัญยังก็ไม่ต้องให้แค่เข้ามาดูผมพรุ่งนี้บรรยากาศน้องโตเกียวแล้วก็ ทีมมาให้กำลังใจเด็กๆโตเกียวหน่อยเพราะว่าเขาน่ะพากัน ทำโชว์ไปซุ่มทำโชว์เซอร์ไพรส์บอสมีลำซีแกมก็ว่าจะลำ ให้พ่อลีโอก็ว่าจะลำให้พ่อบิ๊ก แก๊งอ่าแก๊งช่างแต่งหน้าก็จะลำให้พ่อบิ๊ก อืม อืมดอกไม้ ขึ้นเสาขึ้นยังขึ้นอะไรกัน แม่หอแม่ไปเปิดไฟอ๋อเนี่ยเก็บแอลมันบอก เปิดไฟให้เบิ้ลในห้องโตเกียวเป็นสีมาอยู่ในเนี่ย โตเกียวจะอยู่ในนี้พรุ่งนี้แบบว่า เห็นไหมแม่เปิดแม่ก็ปิดด้วย ม้วนจอยสุดมัน นี่ อันนี้ก็รับรองเป็นแอร์นะครับอันนี้ก็เป็นแอร์ อันนี้เป็นแอร์ข้างในนะครับเดี๋ยวโตเกียวก็เวลางอแงก็อาจจะพักอยู่ในนี้ได้เลยนะครับแบบเป็นห้องแบบลำลำรองอะไรอย่างนี้ นะครับใหญ่มากอันนี้เป็นห้องแอร์ เป็นห้องแอร์ เอฟ ซี มาได้ก็ก็ไม่ได้ชวนแบบโพสเป็นโปสการ์ดแบบสถานที่ตัว เอฟ ซี แบบที่แบบอยากมาจริงๆแบบอยู่ใกล้ๆอะไรอย่างเงี้ยก็เข้ามาดูมามาแบบ เออมาชมมาอะไรอย่างเงี้ยมาสนุกสนานกันได้แต่ว่าก็ถ้าเกิดอะถ้าเกิดไม่ได้ต้อนรับเต็มที่ก็ก็อย่าว่ากันแต่ว่า ก็อยากให้มาทุกคนอยู่แต่ว่ามันมันมันก็แคบในน้อยพี่แต่มันก็แคบจริงๆอะนะ แคบจริงๆ คือถ้าใครติดตามผมจะรู้ว่าผมจัดวันเกิดแต่ละรอบแบบผมก็จัด คือเทสเทสผมประมาณนี้อยู่แล้วเพราะผมอยู่ต่างประเทศมาเนาะแบบ คือวันเกิดมันหมายถึงว่า วันเกิดนี่เราเราก็ไม่เท่าไหร่แต่ว่าเราเชิญคน วันเกิดเป็นวันที่เรามีความสุขเราก็เลยอยากเชิญคนที่เรารู้สึกว่าเออ ต้องมา happy กับเราเนี่ยแล้วเขามาเขาต้องประทับใจเออเขาดูคือเขาดูแลเขา ดูแล คนที่เขามาในงานเออแต่ว่ามันเป็นบุฟเฟ่ต์ ก็คือตักกินเลยอยากกินยังก็ตักกินเอา แต่ว่า เอฟ ซี ถ้าผู้ใดอยู่ทางไกลบ่ต้องโอนบ่ต้องมีหยังมาไม่ผมกับแค่ เอฟ ซี ใหม่กำลังใจผ่านออนไลน์ซื้อบัตรคนละร้อยยี่สิบเก้าบาท แล้วดูตลอดทั้งคืนแล้วก็แค่เนี้ยผมก็โอเคแล้วเนี่ยตัวนี้ก็ทีมงานทีมอะไร ผ่านใช่ไหม จบเห็นไหมล่ะเทคนิคเรา อันนี้ก็เป็นอาหารบุฟเฟ่ต์พี่น้องก็กินเลยกันมาอืมอาหารเยอะมากเลยทำไมสำหรับทำมาแบบเยอะอยู่เป็นร้อยคนละกินอย่างขี้แตกคนละพี่น้อง
ผู้ว่า นับเลี้ยวคลิปคือเสีย
มันบ้านโหลด